นายรุ่งศักดิ์เลี้ยงประเสริฐนายกเทศมนตรีเทศบาลคุ้งตะเภาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมให้การต้อนรับนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อมอบความสุขให้แก่นายรัฐเมืองด่านอายุ 80 ปีหลังจากมีการซ่อมแซมบ้านในพื้นที่ตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วเสร็จได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์หลังละ 30,000 บาทและมีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้สูงอายุด้วย ทั้งนี้พม.จังหวัดอุตรดิตถ์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและมีความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุอาศัยอยู่ร่วมกับบุตรหลานในครอบครัวที่ยากจนซึ่งบ้านพักอาศัยชำรุดไม่ปลอดภัยและประสงค์ให้ทางราชการช่วยเหลือเพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนโดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลคุ้งตะเภาและกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ นาคาคาดรำรายงาน ศูนย์วิทยุ 191 101 รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบชายชราอายุประมาณ 80 ปีพูดจาวกวนจับใจความไม่ได้และไม่พบเอกสารในตัวกำลังเดินอยู่ริมถนนหมายเลข 24118 อำเภอเมวดีโพนทอง ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมากลัวจะเกิดอุบัติเหตุจึงนำเข้าพักศาลาริมทางหน้าโรงเรียนโพนทองน้อยหมู่ที่ 3 ตำบลแวงอำเภอโพนทอง พร้อมกับสอบถามที่มาที่ไปได้ตอบว่าจะเข้ามาเบิกเงิน 3-4 แสนบาทเพื่อนำไปสร้างบ้านเมื่อถามหาบุตรหลานภรรยาก็บอกว่าไม่มีเนื่องจากไม่เคยแต่งงาน ต่อมาทางผู้กำกับสภ.โพนทองได้มอบหมายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยทางหลวงนำตัวคุณตาไปพักผ่อนที่สถานีตำรวจชุมชนบ้านแวงเนื่องจากเกรงจะเกิดอันตรายจากนั้นได้ประสานตามหมู่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศหอกระจายข่าวเพื่อตามหาญาติไปรับตัวแล้ว สุเทพลอยแก้วรายงาน นายวิชัยเก่งนำชัยตระกูลรองนายกเทศมนตรีเมืองโพธารามกล่าวต้อนรับและเป็นประธานในการเปิดประชุมการจัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีนายอนุตรปางพุทธิพงศ์หัวหน้าป้องกันจังหวัดราชบุรีนายจตุพรกมลพันทิพย์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีร่วมให้การบรรยาย ซึ่งมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเทศบาลตำบลเข้าร่วมในการประชุมทั้งนี้เพื่อให้แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับพื้นที่มีข้อมูลที่แท้จริงและมีแนวทางปฏิบัติที่เป็นปัจจุบันสอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลงไปของพื้นที่ และสามารถประกาศใช้คู่ขนานไปกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติปี 2564 ถึง 2570 สุพจน์ วรสหวัฒน์รายงาน นางเยาวดีเพชรเกลี้ยงประกันสังคมจังหวัดยะลาเปิดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายประกันสังคมประจำปี 2515 โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดยะลาจัดขึ้นเพื่อสร้างรากฐานการพัฒนาแบบการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของแกนนำเครือข่ายประกันสังคมให้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่ได้รับจากการประกันสังคมโดยมีหัวหน้าส่วนราชการแกนนำเครือข่ายประกันสังคมจำนวน 105 คนเข้าร่วมในการอบรม โดยทางด้านนางเยาวดีเพชรเกลี้ยงประกันสังคมจังหวัดยะลาได้บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อการสร้างและการขยายเครือข่ายประกันสังคม บทบาทหน้าที่ของเครือข่ายประกันสังคมและเทคนิคการสร้างการขยายเครือข่ายประกันสังคมในรูปแบบวิถีชีวิตใหม่พร้อมทั้งร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และรับฟังปัญหาอุปสรรครวมถึงการตอบคำถามประเด็นการประกันสังคมมาตรา 40 ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมการอบรมจะได้นำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ต่อเครือข่ายแรงงานนอกระบบของตนและร่วมสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เพื่อรับสิทธิความคุ้มครองประกันสังคมต่อไป ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดยะลาได้ดำเนินงานตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติในการสร้างความเป็นธรรมในทุกมิติโดยรัฐต้องสร้างหลักประกันสังคมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับคนทุกช่วงวัยทุกเพศภาวะและทุกกลุ่ม ตามมาตรการส่งเสริมคุ้มครองพัฒนาและการสร้างหลักประกันทางสังคมสู่แรงงานนอกระบบ และนโยบายประกันสังคมแบบทั่วไปผ่านแกนนำเครือข่ายประกันสังคมเพื่อสร้างรากฐานการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของแกนนำเครือข่ายประกันสังคมให้มีองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่ได้รับจากการประกันสังคมเป็นต้น เจษฎา สิริโยไทยรายงาน